สมันตา จักกวาเรสุ ตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสาสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกามิ จารูเป คิริสิขรตเตจันตริเค วิมา นี ทีเประเทจาคาเมตรุวนาคาเนขิหวัตุมหิเขเต ปุมมาจายันตุเทวาชรธรวิสเมยกาคันทัพปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนการโร อายัมพระทันตา ธัมมสวนการโร อายัมพระทันตา ธัมมสวนการโร อายัมพระทันตา พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา นะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ อหังวันทา มิถุระโต ทาตุโย เชตวันนี พุทธะ หัตถปาโท อหังวันทา มิสัพพโส พุทธะ ธัมมะ สังฆะ ปาทรัญชะ ศิรสา นามามิ อิมานิ ปัญจสิกขา ปทานิ สมาธิยามิ สีโรเม พุทธเทวันจะ นราเต พรหมเทวตา หัตถเย นรากันเจวะ หัตเถ ปรเม สุราปาเถทะเพชรรูกันเจวะสัพพะกัมมะประสิทธิเม ต้นไม้ใครปลูกลูกไม้ใครฝังกกมันฝากไว้ กับพ่อพระนารายณ์ปลายมันฝากไว้ กับแม่พระธรณี พระฤาษีเป็นครูกูขอให้เป็นกรรมสิทธิ์แก่กูสวาหะ สีโรเม พุทธเทวันจะ นราเต พรหมเทวตา หัตถเย นรากันเจวะ หัตเถ ปรเม สุราปาเถทะ เพชรรูกันเจวะ สัพพะกัมมะประสิทธิเมสัพพะกัมมะประสิทธิเต ต้นไม้ใครปลูก ลูกไม้ใครฝังกกมันฝากไว้กับพ่อพระนารายณ์ปลายมันฝากไว้กับแม่พระธรณีพระฤาษีเป็นครูกูขอให้เป็นกรรมสิทธิ์แก่กูสวาหะสีโรเม พุทธเทวันจะ นราเต พรหมเทวตาหัตถเย นรากันเจวะหัตเถ ปรเมสุราปาเถทะ เพชรรูกันเจวะสัพพะกัมมะประสิทธิเม สัพพะกัมมะประสิทธิเต ต้นไม้ใครปลูกลูกไม้ใครฝังกกมันฝากไว้กับพ่อพระนารายณ์ปลายมันฝากไว้กับแม่พระธรณีพระฤาษีเป็นครูกูขอให้เป็นกรรมสิทธิ์แก่กูสวาหะเสด็จพ่อพระมุนีอัคคีโตพระสโรบล องค์พระรังสีบารมีเป็นเดชเนตรพระศิวะนาคิโตพระโพสีเสด็จพ่อปินนารายณ์กายพระศิวะอัครโสนโคหุสัพโพรังอิมังเลศเดชพระพรหมเสด็จพ่อพระมุนีอัคคีโต พระสโรบลองค์พระรังสีบารมีเป็นเดชเนตรพระศิวะ นาคิโตพระโพสีเสด็จพ่อปินนารายณ์กายพระศิวะอัครโส นาโคหุสัพโพรังอิมังเลศเดชพระพรหมเสด็จพ่อพระมุนีอัคคีโตพระสโรบลองค์พระรังสีบารมีเป็นเดชเนตรพระศิวะนาคิโตพระโพสีเสด็จพ่อพระนารายณ์กายพระศิวะอัครโส นะโคหุสัพโพรัง อีมังเลศเดชพระพรหมโอมอิศวรศิวนารายณ์พรหมประกาศสิทธิเม โอมวาจามหาปัตตภีอิรชาคตรสาติหังจะโตโรทินัง ปิสัมละโล ปุสัตพุทธโสมานะกะลิถาโท พระสัมสัมวิสะเทพะ ข้าพุทธปันทูธรรมวะคะ วาโทโนอมะมะวาอวิสุนุตสานุติอิรชาคตรสาติหังจะโตโรทินัง ปีสัมระโรปุสัตพุทธ โสมานะกริถาโท พระสัมสัมวิสะเทพะ ข้าพุทธปันทูธรรมวะคะ วาโทโนอมะมะวาอวิสุนุตสานุติ อิรชาคตรสาติหังจะโตโรทินังปีสัมละโลปุสัตพุทธ โสมานะกลิถาโท พระสัมสัมวิสาเทพะ ข้าพุทธปันทูธรรมวะคะ วาโทโนอามะมะวา อวิสุนุตสานุตินโมนารายณะ อิทธิฤทธะนามหะ นะโมนารายณะอิทธิฤทธะนามหะ นะโมนารายณะอิทธิฤทธะนามหะ นะโมนารายณะ อิทธิฤทธะนามหะ นะโมนารายณะอิทธิฤทธะนามหะ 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 นะโมนารายณะอิทธิฤทธะนามหะเนื่องในวันนี้เป็นวันครบรอบกำเนิดเกิดก่อแห่งองค์มหาเทพโพธิสัตว์องค์พ่อพระนารายณ์ ขอบารมีทั้งหลาย ที่ลูกหลานได้บำเพ็ญมาตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบันชาติ ในชาตินี้ได้มาสร้างวัดวาราม เจริญสมณธรรมบำเพ็ญธรรมเผยแพร่ธรรมประกาศธรรม จนวัดวารามเสร็จโดยบารมี องค์พ่อพระนารายณ์เป็นองค์ต้น ที่มาจุดช่วยช่วยเหลือ แก้ไขปัญหาต่างๆให้กับครอบครัวตลอดมา จนได้มาอยู่ทางพระศาสนา อาตมาก็ได้มาบวช จนกระทั่งวัดวารามก็มีความเจริญรุ่งเรือง เป็นวัดในรูปแบบสำนักสงฆ์ วันนี้ ขออธิษฐานบารมีตั้งจิตอธิษฐานระลึกถึงพระคุณขององค์พ่อนารายณ์ขอน้อมจิตระลึกถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระธรรมพระปัจเจกทุกพระองค์พระอรหันตุทุกพระองค์พระโสดาพระสกิทาคาพระอนาคามีทุกพระองค์ พระโพธิสัตว์มหาโพธิสัตว์บรมโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์ มหาเทพมหาเทวี องค์พ่อพระนารายณ์ภาคทุกภาค องค์อินทาธิราชธรรมหาราชทั้งสี่ทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลทั่วสากลจักรวาลนันตจักรวาลไม่มีประมาณ ขอบุญกุศลความดีนี้จงถวายแด่องค์พ่อพระนารายณ์ ไม่ว่าท่านจะอยู่หน้าสวรรค์ชั้นไหนก็ตามและบริวารขององค์พ่อพระนารายณ์ตลอดจนทวยเทพเทวาทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลทั่วสากลและจักรวาลและแผ่เมตตาบารมีไปยังพุทธบริษัทสี่ทั้งหลายด้วยบารมีแห่งองค์พ่อพระนารายณ์นี้ขอบารมีบริบูรณ์สมบูรณ์จงบังเกิดมีแด่อาตมาภาพและครอบครัวบริวารและญาติธรรมวัดป่าเชตวันและแผ่บารมีปกปักรักษาคุ้มครองหมู่มนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายให้มีความผาสุกร่มเย็น ด้วยกันทุกรูปทุกนามเทินหลวงพ่อไร้เราพุทธบาทวัดป่าเชตวันอจุดชจุดเชตวันตำบลสะแกราชอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา วันนี้เป็นวันกำเนิดเกิดก่อองค์พ่อพระนารายณ์ในร่างสังขารบารมีของโยมพ่อสุคน ก็ขอบารมีของโยมพ่อสุคนจงบารมีแผ่กว้างไกลให้ประสบแต่สิ่งที่ดีมั่งมีสีสุขร่มเป็นเป็นสุขพ้นทุกข์พ้นภัยหัวใจใสใจสว่างตลอดจนโยมแม่นกแก้วบัญชา สุขโชคเจตวัฒน์และครอบครัวไม่ว่าท่านทั้งหลายตั้งปรารถนาสิ่งใดเป็นไปได้ชอบประกอบด้วยธรรมบุญบุญรักษาเทพเทวาคุ้มครอง สมดังความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเทิน <coughs> อาหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าเป็นสุข <coughs> นิทุโขโหมิขออย่าได้มีทุกข์อเวโรโหมิขออย่าได้มีเวรอภยาปโชโหมิขออย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทเดือดร้อน <coughs> อนีโคโหมิขออย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารามิขอให้มีความสุขกายสุขใจ <coughs> รักษาตน ให้พ้นจากทุกภัยพิบัติทั้งสิ้นเดินสัตว์ทั้งหลายมีสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่เจ้ากรรมนายเวรมิตรสหายบริวารบรรพบุรุษปู่ย่าตายายสามีภรรยา <coughs> บุตรชายบุตรหญิงคุณครูประชาจารย์ ผู้มีพระคุณต่อข้าพระเจ้าทั้งหลายมหาเทพมหาพรหมมหาเทวีโพธิสัตว์มหาโพธิสัตว์บรมโพธิสัตว์องค์พ่อพระนารายณ์มหาเทพมหาโพธิสัตว์ ตลอดจนมหาเทพมหาเทวีทุกองค์จงมีส่วนแห่งบุญกุศลคุณงามความดีและอนุโมทนาสาธุการในการสร้างบุญสร้างบารมีในโลกมนุษย์อาตมาพระอาจารย์นาถธรรมภิกขุพุทธบาทวัดป่าเชตวันตำบลแกลาอำเภอปะตงชัยจังหวัดนครราชสีมาและโยมพ่อสุคนยมแก้วบัญชาเชตวันและครอบครัวบริวารตลอดจนญาติธรรมสัมมาปฏิบัติวัดป่าเชตวันขอบารมีแผ่กว้างแผ่ไปไม่มีประมาณไม่มีที่ที่สุดท่านทั้งหลายผู้ใดมีทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ท่านทั้งหลายผู้ใดมีสุขก็ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปผู้ใดมืดให้พลันสว่างผู้ใดเห็นผิดให้เห็นถูกตามทำนองของธรรมและด้วยบารมีแห่งองค์พ่อพระนารายณ์ก็แผ่บารมี ให้ วัดป่าเชตวันและร่วมบุญร่วมกุศลกันไปจนตราบเข้าเข้าสู่พระนิพพานขอให้ท่านจงรับรู้รับทราบด้วยพยานด้วยเถิด จงอย่ามีกรรมมีเวรจงอย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดขอสรรพสัตว์ทั้งหลายจงได้รับส่วนบุญส่วนกุศลไม่มีประมาณไม่มีมีที่ที่สุดด้วยกันทุกรูปทุกนามทุกดวงจิต ด้วยกันทุกท่านเถิด อโหสิกัมมังโหสิกัมมังโหสิกัมมังพุทธังอนันตังธัมมังจักรวลังสังฆังนิพพานะปัจโยโหตุวันนี้เป็นวันกำเนิดเกิดก่อบารมีองค์พ่อพระนารายณ์ที่เกิดขึ้นในยมพ่อสกุลซึ่งเป็นหัวหน้าครอบครัวจนบารมีก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ได้มาสร้างวัดวารามจนเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงบัดนี้ก็เป็นการระลึกนึกถึงคุณขององค์มหาเทพทุกๆพระองค์โดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์พ่อพระนารายณ์ขอบารมีนี้จงแผ่กว้างใหญ่ไพศาลไม่มีประมาณไม่มีที่ที่สุดเปิดบุญเปิดบารมีตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปให้กว้างไกลขยายออกไปไม่มีประมาณไม่มีที่ที่สุด ปกปักรักษาพิทักษ์ชาติศาสนามหากษัตริย์ และผู้พดีปฏิบัติชอบ ด้วยกันทุกท่านเทินเจริญพรเจริญธรรมบุญรักษาอีวังก็มีได้ประการราชนีแร อจุดชจุดเชตวันหลวงพ่อในเราพุทธบาทวัดป่าเชตวัน